ย่าเฒ่าอวยพรให้ ทุกคนเข้ามาชมเนี่ย
ว่าสิมาซ่อมที่ลูกหลาเอ้ยแม่ใหญ่สิมาพรให้เด้อ เจ้าดีไปแห้ง
นี่เบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
เจ้าอยู่ดีไปแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคิดเงินอย่าเงินคิดทองก็ได้ทองเด้อล่ะเด้อความเจ็บได้ความไข้อย่ามีนอนหลับฝันดี นอนหลับไปเงินมือเงินตีกับเงินแสนแสนมือไปเลยแก้วมีโซ่ตัวหายมาผ่าน ให้เจ้าไปสบายบางชิ่งบางสิเมื่อบางเด้อข่าวเด้อ ลมพัดเจ้าจะลุ่มลมตองจะเจ้าหัวเจ้าผู้นาปากช่วย ไปแล้วตาขึ้นมา คือเก่ามารับประทานอาหารนำกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม
เฮ้ยแล้วก็เจอ
สำหรับคนเขาเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นครับ คิดเงินให้ได้เงินพี่น้องคิดทองให้ได้ทองครับร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับผม
เงินล้านเลยเข้าบ้านเงิน เงินแสนเลยเข้าบ้านเงินล้านอังกระเป๋าจั่ว
อืมเงินแสนเหรียญเข้าบ้านเงินล้านอั่งกระเป๋าย่าเฒ่าว่า
เออ
เอามื้อนี้ย่าเฒ่าได้หยังกินน้อมื้อนี้
โอ้ยมันหนึ่งปลาโอ้ยหนึ่งหนึ่งกบตัวหนึ่ง กับปลาไหลตัวหนึ่งเฮ้ยคนแก้ว
คนแจ่วพริกดิบอบพริก
พริกดิบ
พริกกี้
พริกกีหอมแดงกระเทียม
อืม
เดี๋ยวคนดูแก้วหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกบ
อืม
กับปลาไหลตัวหนึ่งบอกอย่างซื่อๆนี่แหละ
กบก็กบใหญ่ตัวนั้นล่ะพี่น้องได้มาเอ่อตัวนั้นล่ะบัดนี้ก็กับปลาไหลที่ใส่ไว้อะ
เออกบกบหน้า
บัดนี้ก็สิเอ้าย่าเฒ่าไปโจมหม้อเบิ่งกันนะเฮา ในหั้นมันมีหยังแหน่เอาให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป บักนงบักนาวใส่ ในตู้บ่ เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งตู้เย็น
เอาเอาเรื่องแรงขึ้นขึ้น
เบิ่งตู้เย็นอุ้ยนี่ครับบ่อยากสืบครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น ให้มันหน้าขึ้นขึ้นเรียง
นี่ครับพี่น้อง อ่าผมซื้อมาสามตัวปลาตัวหนึ่งเอาไปใส่ปลาไหลครับผมเดี๋ยวติดตามอ่าคลิปปลาไหลต่อไปครับมีเพิ่น นี่พี่น้องบักนาว เอา
เอาหมูเรียง
บ่เอาหมูนี่ก่อนละ ไปไปไปโจมมาโจมมา
เอามาค่ะ
นี่พี่น้องซึ่ง ผมเป็นคนเฮ็ดล่ะที่จริงอ่ะ เฮ็ดเอ่อหม้อหนึ่งนี่ก็ เอามาเลยนี่ โจมมาพี่เลยมาตั้งพี่ ผมก็ค้นคว้าคนหนึ่งไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกบใหญ่พี่น้อง ฮ้อนบ่ล่ะฮ้อนบ่ล่ะ อื้อจับหูเพิ่นว่า
บ่หอมปานใด
เออบ่ฮ้อนปานใด นี่พี่น้อง เชอเว็บเชอเว็บปีอายหวนหวน เออ
ลำปี
นี่ครับนี่ก็ลำ
ผักกาด
อย่าให้น้ำมันเหี่ยเด้อยาเฒ่า
เนี่ยก็เนี่ยแค่นี้ละ
นี่นี่นี่โจมมาตั้งนี่เอาผักใส่ซึ่งนี่
ฮะ
โจมมันนี่มาตั้งนี่เอาผักใส่ซึ่ง
เอาผักใส่ถาด
เออผักใส่ถาด
โอ้ยแย่
แย่นั่นละ เอาผักใส่ถาดวันที่นี่ นี่พี่น้องเออมาเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านที่นี่มากินของแซ่บของอร่อยนำกันครับ อีสานบ้านเฮา อันนี้นี่เมเป็นเมนูหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหนึ่ง หนึ่งปลาไหล สองตัว
เอากบไง
กับกบใหญ่ตัวหนึ่งครับกบเฒ่าตัวไส้เบ็ดอยู่ซาล่ะครับพี่น้อง <laughs>
ไม่อึดไม่อยากฟ้าฝนบ่มี
อืมคันฝนดีแฮ่งสิมีแนวกินหลายกว่านี้พี่น้อง
โอ้ยฝนดีปลาปลาเยอะแยะกบเยอะแยะ
อืม
ฝนป่านนี้ยังไม่มาเลยเดือนสิบแล้ว
อืม ตอนนี้ฝนก็ยังบ่ทันมาหาเฮาอยู่
เออตกก็ตก ซ้ำนั่นละฝน
อืมตกมาลอกจอกแจ๊ก อืมว่ามันสิเปื่อยอยู่บ่กบ
ก็เพื่อจะไฟแห้งเสีย
เนี่ยเอาผักออกทีละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ก็ที่เอามาเทใส่ถาด
บ่อย่าเทเด้ออย่าเทเด้อมันน้ำเดี๋ยวเราเอาน้ำเราสิเหี่ย
นี่
เราเอาแต่ตัวอันนี้ออกก่อน
บอกจะพระอันนี้มาที่ ตัวนี้ โอ้
อย่าให้น้ำเหี่ยเด้อ
จะเหียใส่
เดี๋ยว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 ผมจะเอาถ้วยน้อยมาใส่น้ำต่างหากอึ๊บโอ้นี่ เอา
เออ
นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งหน้าตาครับผม โอ้ เมนู นึ่ง นี่ครับ นึ่งกบ
เออกบอะไร
เอาจังไดวะ เอา
ออกแล้วว่ะ
เอาเอาอึ๊บอึ๊บโอ้ขวมน้ำใส่ เออนั่นละนั่นละ อืม
มันใส่จานเลยนั่นบ่
ชึบเดี๋ยวก็จังเทออก
เอาผักใส่บาด
เออนั่นนี่นี่พี่น้องน้ำซุปน้ำซุปเฮานี่ตำแจ่วตำหยังพี่น้อง
เออ
อึ๊บ
ละ
นี่ เอาขวดเอาผักอีตู้ด้วยนี่ นี่ครับน้ำน้ำนัวมันนี่ครับนี่พี่น้อง
แล้วให้ดี
อืม
อึดมันอยากมันอึดมันอยาก
ใส่ให้พี่น้องเห็นกบใหญ่กันนะหน้าตากบใหญ่เขาเป็นได
นั่นแหละกบเหล่ง
นี่ครับปลาไหลครับ นี่เด้อพี่น้องเมนู เมนูนึ่ง
เมนูอีสาน
นี่ครับนึ่งปลาไหลโอ้ปลาไหลเปื่อยดีครับเพราะว่าหนึ่งโดนเติบ
หนึ่งโลพื้นหมดเลย
นี่ครับ ปลาไหลสองตัวครับ กำลังงามๆครับอันนี้กบใหญ่ครับนี่นี่พี่น้อง กบใหญ่ครับ อืม โอ้เปื่อยตัวนี้บ่แม่นบ่เปื่อยเว้ย กบกับเปื่อยดีพี่น้อง เอา
เอา
แก้วแก้ว อืมนี่พี่น้องพอแล้วพอแล้วนี่แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อครับเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงข้าวสวยข้าวง่ายก็ได้ ผู้ใดเบิ่งยามไหนนี่ครับอายหวนๆพี่น้องเอาย่าเฒ่าตำแก้วไปก่อนนี่นี่คนโหลดเฮ็ดจังไดก็คนโหลด
สิล้างตัวนี้ใช่ปะ
โอ้ยเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด นี่ครับแจ่วต้องเอาน้ำตัวนี้คนครับ มันจังสิแซ่บพี่น้อง นั่นล่ะ ใส่หลายล่ะมันเค็มเด้ ซิมึงไป
จึ๊บ
นั่นพี่น้อง
เอาเจาะเอาเจาะ
อืม
ยั่วยั่ว
อืม ผงนัวใส่ลงไป
อันนี้พ่อหมดเลย
น้ำปลาใส่ลงไปเอาน้ำปลาบ่ทันใส่ยังบ่ทันใส่เนาะบักนาวบ่ทันใส่อยู่เนาะ
ไม่เท่าเอาสิกัน
เอา
พอแล้วพอแล้วมา
นี่พี่น้อง
เอามีอันมา
นี่ครับ อืม หนึ่งปลาไหลกับหนึ่งกบครับผม เมนูอร่อยจับๆครับแซ่บๆครับผมกบตัวแม่กำลังสิไข่นี่พี่น้อง กบเฒ่าเอาละน้ำปลาบ่ทันใส่อยู่
เอามีดมาเลย
ใส่
ไม่ไม่
อืม ผงหยดใส่ไป
ไปแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายดี
เออ เดี๋ยวดูมันก็ปุ๊ หมอเขาหามกินเยอะชุด
เอาไปปาดมันออกเฮ็ดหยังหั่นน่ะ หวีในมันบ่ออกบ่ต้องออกดอก
โอ้ยมันเป็นยาตัวบักเน่า
บ่ อืม
เนี่ยของอร่อยจับจับ
อร่อยจับจับยาเถาว่าพี่น้อง้
เอ ยเป็นยาเดี๋ยวเรายาสมุนไพรจะบักนาวมากูด
นี่เลยครับ ต้นฉบับของยาเฒ่า ของอันพรานรักก็คือว่าให้พรพี่น้องเนาะครับคำอวยพรก็มาจากยาเฒ่านี่แหละครับผม ก็ผมสิค้นพบคำอวยพรได้ก็ก็ย้อนยาเฒ่านี่แหละครับเพิ่นให้คำอวยพรเนาะเรื่อยๆผมก็เลยเออลองเอาไปให้ คำอวยพรพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง ผมก็เลยได้สโลแกนของช่องครับให้คำอวยพรพี่น้องไปนำครับใส่น้ำปลาไปเหรอ
เดี๋ยว
อืม
อยากใส่ตอนตับแก้วแล้ว
ครับผม อวยพรให้พี่น้องไปนำครับเขามาเบิ่งคลิปนี่ครับ การให้พรเฮา ให้ไปแล้วเฮาก็รู้สึกมีความสุขครับผมคนได้รับก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกดีเหมือนเอาซิมเหมือนกันนะยาเฒ่า เป็นได ขาดหยัง เอามันจับได้เลย
เอาเกียร์ไปจักหน่อยเดียว
หืม
เกียร์เยอะ
เอ๊ะแม่งพี่น้อง
ไปเลยอะโกงาม
<laughs> ปิดฝาน้ำปลามาเนี่ยโอ้โห
ไปมือตาให้น้ำ
ว่าหยังว่าหยังนิดเดียวโอ้ พุ่งเข้าตาชั่วเลยโอ้
โอ้ยมันถึงอันนั้นดีถึง น้ำบักนาวดี
เปี้ยเลยพี่น้องมานี่ดีพวกเขาไรครับนี่ครับแจ่วสูตรเด็ดครับ อร่อยจับจับแต่เบิ้ง เป็นได เป็นได ขาดหยังขาดน้ำผงชูรสบ่
มันสิหวานนี่เพิ่น แตะแตะ แตะแตะแตะมันต้องสุดหรอก
อืมน่า
เอาละเอาละ
โอ้โห เอาบักสมใส่อีกจังหน่อย
ฮะ
กับน้ำปลาน่ะพอเลย มันบ่เข้ม อืมใส่หมดหน่วยนั่นล่ะ
เนี่ย
เออใส่หมดหน่วยเลย
โธ่
อืมเสียผมเสียผม ใส่หมดนี่แหละน้ำปลาใส่อีกหน่อยหนึ่งได้แล้วได้การ นี่พี่น้องอู้มาเลยครับเด้อพี่น้องกบ
ตอนนั้นจังห้องก็รวมหลายอยู่เลย
อืมนี่ครับ
ดูเยอะว่าเห็น
นี่พี่น้องกบใหญ่ครับ กบใหญ่กับหนึ่งปลาไหลพี่น้อง เปื่อยๆนี่ครับ อึ๊บโอ้ หนึ่ง กบใหญ่ต้องหนึ่งเนาะเห็ดอย่างอื่นมันมันแข็ง
พวกเขาง่ายเห็นแจกจ้ะ
เอาคนกันนะคนให้หลากันนะหลาซิมเบิ่ง
เอาล่ะสิไปเรื่อยๆเขา
หลาซิมเบิ่งหัวใจมันโอนกระเพาะมันได้บ้างนะ
เอา ยั่วๆจับจับ
โยโย่จับจับเลยบ่เนี่ย
เอออร่อยอร่อยจับจับยั่วๆ
อืม อืม นี่พี่น้อง มันก็สุดยอดอยู่หั่นแหล้ว อืม จับจับแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวกลับมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อทางกงทางไกล
เออ
เมืองนอกเมืองนาเอฟซีทุกคนครับอ้าว
อยู่ไกลไกลเป็นหนองเป็นล้านเป็นไทย
ญาเฒ่าอวยพรให้ ทุกคนเข้ามาชมเนี่ย
ก็สิมาซ่อมที่ลูกหลาเอ้ยแม่ใหญ่สิมาพรให้เด้อ เจ้าดีไม่แห้ง
นี่เบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
เจ้าอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคิดเงินอย่าเงินคิดทองก็ได้ทองเด้อล่ะเด้อความเจ็บได้ความไข้อย่ามีนอนหลับฝันดี นอนหลับไปเงินมือเงินตีกับเงินแสนแสนมือไปเลยแก้วมีโซ่เดือหายมาผ่าน ให้เจ้าไปสบายบางชิ่งบางสิเบื่อบางเด้อข่าวเด้อ ลมพัดเจ้าจะลุ่มลมตองจะจะหัวเจ้าผู้นาปากช่วย ไปแล้วตาขึ้นมา คือเก่ามารับประทานอาหารนำกันคือเก่าส้มช่วยนำกันคือเก่า สู้สู้ลูกเดียวสู้สู้ลูกเดียว
ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สักนิดนะครับมาเสียบๆกันครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ